ครับสวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านครับ ดูครับวันนี้ ต้มปลาอีกแล้วครับต้มปลาครับ วันนี้ไม่ได้เอาผักมานะครับ ไม่มีตะไคร้ไม่มีข่าครับมีแต่แก้วที่ ในถ้วยแก้วที่จ้ำนะครับมาใส่ <laughs> ดูครับ วันนี้มา3 คนครับมา3 คน วัยรุ่นใจร้อนของเรากำลังหน้าบูดครับ ได้แต่ปากกาครับดูครับ ดูครับ ดูไปรุ่นใจร้อนหน้าบูด
เอาเสีย
ไม่ได้ปลาใหญ่ครับ
ตาใจออกเสียได้ตาใจ <laughs> กาบูดปลาใจออกเสีย
เป็นแผนของเขาครับพอเวลากินข้าวเสร็จคนอื่นจะไม่ได้ปลาครับเขาจะได้ปลาครับ เป็นปกติครับ
เก่าที่ไหนวะ
ครับ เดี๋ยวกินชมกันครับดูครับดูก็ทำครับก็แบ่งปลากันครับ
เอาดิ
ใครเอามากี่ตัวกินแค่นั้นครับดูครับ
เอาดิ
ดูครับ <laughs> แต่คนละถ้วยเลยครับ <laughs> น้ำแล้วจะสดนะครับ
นี่ตัวมึงตัวนึง
ว้าวพี่ พี่
เดี๋ยวเด็กก็เอากันเอาจัดไป
ฮะ เย้
โอ้ เป็นแต่แสบว่าวันเนี้ย สวยไปสวยมันดอกลามัน
ต่อไปคือกัน
เขาก็ติดมือแต่เนาะมือนี้เนาะ มือเหนียวจะได้ปกคอไงบ่
มา
ได้ครับ ได้ครับ เจ๊ปากอีกอ่ะ ปากโจ้
มักนัวมักนัว
นักนัว
อยู่เจ็บเข้า อยู่
เอากันครับดูกันครับ น้ากับหลานเล่นกันครับ
อยู่ที่ไหนนะ
เรามาจ้ำแจ่วกินโชว์กันดีกว่าครับ
เข้ม
จ้ำแจ่วแล้วก็ซดปลาใส่ดีกว่าครับ สดหางปลาขาวเลยนะครับ
มีแห้วมีแห้ว
เอาที่บ่
ก็ทำจะใช้อย่าง
บัว
ต้องมากิน
เอาปั่นเขาใส่ซ่องไม้กินดิกากเยอะดอกหมูเจ้าเอ้ย เอากันเข้าไปครับนี่แหละครับคือความสนุกของการมาหากินครับ
อันนั้นเข้มไปยังไม่จำเจ้าอยู่
ครับ
เจ้านี่เจ้า
แซ่บๆครับ
อันเจ้าอันเข้ม
มาครับ หิวแล้วครับ
หอม
ไม่ได้เอาขามาก็ถือเอาด้วยกินข้าวก็ไม่ได้เดี๋ยว พักกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็ไปดูสรุปที่บ้านกันครับ ครับมาดูสรุปกันครับว่า มากน้อยแค่ไหนครับ ครับ ความหมานของเรานะครับ โอ้แดดส่องครับแสงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ขอโทษขออภัย ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ ได้ปลาดุกมา3ตัวก็คงจะพอลาบนะครับ กับปลาขาว ได้ไม่เยอะครับวันนี้ได้น้อยครับ ปลามีครับแต่ว่า เล่นกันไม่ถึงกับโคลนลึกครับ โคลนประมาณนี้ครับลึก หาปลาไม่เจอ <laughs> ไม่ใช่ผู้ชำนาญเหมือนเขานะครับ3คนก็ อีกคนก็ได้4ตัวอีกคนได้ตัวหนึ่งนะครับแต่ผมได้3ตัวนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่พอได้กินอยู่ครับ สำหรับผมนะครับครับมาดูใกล้ๆกันครับ จะเหลือมากเหลือน้อยได้มากเหลือน้อยเท่าไหร่นะครับนี่ครับ ผลงานนะครับปลาดุก3ตัวนะครับ กับปลาขาวนะครับ มี ผลงานพอได้แค่นี้แหละครับ การหาอยู่หากินของผมนะครับ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับแต่ละวันครับ ไม่มากไม่น้อย แต่ก็พออยู่พอกินนะครับ การหาอยู่หากิน นะครับ โอ้ยเสียบหลักก็ไม่ได้เลย ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ ครับก็ ถือว่า พออยู่พอกินกันไปครับในแต่ละวันนะครับ กับการหาอยู่หากิน ผมก็ได้ ลงคลิปด้วย <laughs> ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับกับการ วิธีการหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับตามฤดูกาลของมันนะครับว่าจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่วันครับมันบอกไม่ได้หรอกครับว่าจะได้มากได้น้อยไหมนะครับ ต้องมาดูผลสรุปเอง <laughs> กับการหาอยู่หากิน ตามวิถีบ้านๆนะครับ คงไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ